กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านนาห่อมนะครับ ตำบลนาห่อมอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับบ้านบั้งที่หนึ่งครับสอบุญโฮมครับบั้งที่สองเพชรดอนแก้วบั้งที่สามอวัชรชัยเบิกฟ้านะครับบั้งที่สี่เพชรบ้านทุ่งครับบั้งที่ห้า หนึ่งสยามทอหกนะครับบั้งที่หกลูกชายผู้น้อยครับบั้งที่เจ็ดสอคำโปมครับบั้งที่แปดนครเสาเหล่าครับบั้งที่เก้าสุบรรณเบิกฟ้านะครับบั้งที่สิบหลานเจ้าปูครับบั้งที่สิบเอ็ด เอ่อ บินลับฟ้านะครับบวกน้องปิ้นยกนะครับผม สิบสองออดน้อยลูกบ้านโพ้นนะครับสิบสามฝ่าหลังฝนครับสิบสี่ วุฒิชัยเบิกฟ้าครับสิบห้า น้องกัปตันครับสิบหกนุงเขียงเหนือครับสิบเจ็ดท่านผู้ใหญ่บ้านจำนันนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจส่วนมัดเด็ดลุงหลอดกับมีนครเสาเหล่ากับฟ้าหลังฝนและกาน้องกัปตันนะครับผม อ่ามัดเดาครับมัดเดาครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ